สวัสดีค่ะ วันนี้นิดจะทำเมนู Dampfnudel ให้โนเมนแล้วก็เด็กๆทานนะคะ ส่วนนิดเนี่ยนิดว่าจะกินข้าวต้มนะ ง่ายดีนะคะ เพราะว่าตัวซาลาเปาอันนี้เนี่ยนิดไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ราดด้วยซอสวานิลา ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ นิดจะทำ2ซอง และนี่ก็จะเป็นซาลาเปาที่นิดซื้อมา จะไม่มีไส้นะคะ เป็นแป้งซาลาเปาสำเร็จรูปเหมือนบ้านเราเลยนะ เวลานิดทำซาลาเปาไส้หมูเนี่ยคือตัวแป้งคล้ายกันเลยนะคะ แค่เขาไม่มีไส้หมูสับที่นิดทำเองเท่านั้นเองนะ ส่วนตัวนี้เนี่ยเขาก็สามารถกินกับพวกซอสผลไม้ได้ แล้วก็วานิลาตัวนี้นะคะ นี่เตรียมวานิลาไว้2ซองก็สำหรับนม 500 มิลลิลิตรนะ นี่นะคะ ตัวนี้จะราคาสูงกว่านิดนึง แล้วก็จะมีกลิ่นของวานิลามากกว่าตัวนี้นะ แต่ว่าสำหรับนิดก็นิดว่ามันก็คล้ายๆกันนะ ก็อย่างที่เห็นนะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะ แค่ใช้ผงสำเร็จรูป แล้วก็ตอนที่เรานึ่งซาลาเปาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็โรยด้วยโมนนะคะ ราดด้วยซอสวานิลา แล้วก็โมนตัวนี้ ก็จะเป็นเมล็ดของดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ในเยอรมัน ก็จะเป็นดอกสีแดงๆตามทุ่งนาเนี่ย <laughs> เยอะนะ เขาจะขึ้นเองนะคะ เพราะว่าเม็ดเขาก็จะปลิวไปแต่ละปีแต่ละปีเนาะ แล้วก็จะต้องใช้นมนะคะ นี่เตรียมเอาไว้แล้ว ถ้ายังไงมาดูนี่ทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ใส่ผงวานิลาลงไป นมตัวนี้เราจะต้องใช้เป็นนมเย็นนะคะ จากตู้เย็นเลย ก็จะได้เอามากวนได้นะคะ เราไม่ต้องเปิดเตานะ เราจะทำแบบนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลย ก็แค่ใส่นมลงไป แล้วก็คนไปเรื่อยๆ คนให้เขาเนียนเข้ากัน ทีนี้ก็ใส่นมหมดเลย ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเนียนเข้ากันเลย แล้วก็กวนในกระชอนอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็ต้องใช้แรงนิดนึงนะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเนียนแบบนี้นะคะ แล้วก็กรองให้เขาเนียนจริงๆ เสร็จแล้ว พักทิ้งไว้ในตู้เย็นจนกว่าเราจะทำซาลาเปาเสร็จนะคะ หรือว่าอุ่นซาลาเปาจนเสร็จนะ ขั้นตอนต่อไปก็เอาซาลาเปาใส่ซึ้งเตรียมนึ่งนะคะ นิดเอาน้ำร้อนใส่แล้วก็เปิดเตาเขาใช้เวลานิดนึงนะ เตาตัวนี้เขาจะช้านะคะ ก็รอประมาณสัก5นาทีให้น้ำเดือดก็ตั้งหม้อได้เลย เตรียมปิดฝาเดี๋ยวจะแห้งนะ พอน้ำร้อนของเราเดือดแล้วนี่ก็ตั้งหม้อเลยนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาด้วยประมาณ 20 นาที เพราะว่าตัวซาลาเปาของเราก้อนใหญ่นะ ก็ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เขาจะได้ร้อนทั่วถึงกันทั้งก้อน อีก 20 นาทีเรามาดูกันนะคะ สำหรับอาหารเที่ยงนิดกินข้าวต้มใส่หมู3ชั้นนะคะเพราะนิดมีอยู่ที่บ้านก็อย่างที่เห็นเลยนะบกไปครึ่งหนึ่งนะคะใส่ไข่ด้วย1ฟอง อิ่มมากแล้วก็อร่อยด้วย <laughs> อาหารเที่ยงง่ายๆนะ ซาลาเปาของเราสุกแล้วเรียบร้อยนะคะมาดูกันนิดนึง อุ้ยแป้งฟูสีสวยน่ากินมากๆเลย ทีนี้นิดก็จะเอาตักใส่จานนะคะแล้วก็ตั้งโต๊ะ หรือไม่ก็ยกไปทางหม้อเลยนะ จะได้อุ่นๆนะคะ น่ากินไม่ต้องทำเองด้วยนะซื้อมาแบบสำเร็จรูปนะคะอย่างที่บอก อย่างที่ให้ดูนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะกินแบบเป็นซาลาเปานะเราก็สามารถทำไส้เองนะคะแล้วก็วางไว้ข้างๆได้นะนึ่งแล้วก็กินคู่กันนะคะ สำหรับตัวซอสนะคะก่อนที่เราจะตักเสิร์ฟเราก็จะต้องคนให้เขาเข้ากันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ราดซอสตามชอบ ตามด้วยผงมูนหรือว่า เกสรมูนนะคะเนี่ย โรยไปตามชอบนะ แค่นี้Dampfnudel ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาน่ากินมาก เสียดายที่นิดไม่ค่อยชอบทานเท่าไหร่นะทีนี้ก็เสิร์ฟได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มาค่ะตั้งโต๊ะ ของโน แมนเสร็จแล้วนะ
Isst du kein?
เรามาให้นี่
Ist nicht.
Danke.
ไม่ชอบ แต่โซส
Und bei dem Mond? Das ist Mond.
Sarah mag das nicht.
Mond.
Probieren, Sarah.
Aber dann esse ich doch den ganzen Mond.
Mond, nicht Mond.
Mohn, genau.
Den Mond. Ich nenne den
นิดไม่กินด้วยนะ
Mond auch Mond.
แต่ว่านั่งเป็นเพื่อน
Und das hier?
นิดกินข้าวต้มไปแล้วอะ เมื่อเช้ากินอาหารเช้าไปนิดเดียวนะคะ ก็เลย น้องซาร่า bitte nicht spielen, jetzt essen.
Oh!
Mit Essen spielt man nicht genau.
จะเล่น มัน schmeckt อร่อยไหม ให้มาหั่นให้ไหม Schneiden?
Nein, das ganze Blut.
Blut, das Soße.
Okay, für
Ich
Ja, ich mag Mohn.
Okay, das ist.
Wie das alles so runtergeht, das ist ziemlich lustig.
Sarah, was holst du?
Nur Löffel.
Löffel. เอาช้อน
Für die Soße. Kann ich hier so rausmachen.
Du hast noch draufstreuseln. Du hast ihn gleich geduscht.
เหลือ2ก้อน ตัวแป้งซาลาเปาเขาหอมมากนะ เนี่ยฉีกกินเล่นได้เลยนะคะ นิ่มมากด้วย ต้องยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้ออื่นนี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะ แต่ว่ายี่ห้อนี้ที่นิดให้ดูนะคะ เขาจะนิ่ม บางตัวเขาจะแข็งนะ ก็จะเหมือนหมั่นโถนะคะ แต่ตัวนี้จะเหมือนแป้งซาลาเปาจริงๆ มันสเวนิดมูน ใส่มูนนิดเดียวเองอะ
Ich.
เอาอีกไหมเนี่ย
Papa hat viel zu wenig Mohn, ich habe viel zu viel Mohn.
In Deutschland isst man wirklich für Mittag oder Abendessen diese Gericht?
Das ist ja voll viel.
Echt?
Mhm.
ที่เยอรมันเขากินเป็นอาหารเที่ยงอาหารเย็นกันจริงๆนะคะ แต่ว่าสำหรับนิดมันเหมือนของว่างมากกว่า
Mm. Lecker.
และกาแม่ดีใจจังเลย น้องซาร่าเป็นคนขอนะ เมนูนี้ ปกติแล้วนิด จะไม่ทำถ้า
Wenn ich das nicht fertig habe, dann will ich noch eins.
น้องไม่ขอ โอ้โห
Ich habe aber auch noch eins.
Das halt
มีแต่คนขอคนละสองก้อน หนูไม่เหลือก้อน เดียว
Ich nenne dann das da.
Willst du halbe halbe machen erstmal?
Halbe besser, ja, genau.
Okay.
คนละครึ่งก่อนดีกว่า ไม่พอเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยไปซื้อมาใหม่หรือไม่ก็คราวหน้า ซอนเนี่ย น้องซาร่ายังกินไม่หมดเลยบอกว่าอยากจะกินอีกก้อนหนึ่ง
Wir haben einen geheimen Raum entdeckt bei dir.
Hm?
Wir haben einen geheimen Raum entdeckt bei dir.
Cool. Ist da jemand?
Ja.
Cool.
Eine Leiche eingepackt in Folie.
No man.
Ja, jetzt habe ich endlich Freunde als Geister.
Und der heißt Hans Wurz.
<laughs> Genau.
Nee, nur ich darf ihn benennen.
Nein, er
Und der heißt Fred.
heißt, da stand schon Hans Wurz.
Ich will Spaß machen, gruselig zu Halloween. Was macht die Kids? Benennt mein Monster.
จริงด้วย
Bekloppt Name.
Und hast du ihm auch eine Dusche gegeben.
Mhm. Ich esse Mohn mit Soße. <laughs>
Jetzt sieht es bei Papa aus, als hätte er
Mhm.
schwarzen verbrannten Sand. Und bei Finna sieht es aus wie die Sterne. Hm, eine Tote. Oh, hier ist ein kleiner Teich.
กินกับซอสเยอะๆถึงจะอร่อยนะ
Mama, ein kleiner Teich. Jetzt soll ich da ablöffeln. Mm.
ขอชิมโมนหน่อยสิ อยากรู้ว่าเป็นยังไง รสชาติก็จะหวานมัน แป้งซาลาเปานุ่มๆ แล้วก็เคี้ยวจังโมนแบบกรุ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 บอร่อยนะ Sollen wir es nicht probieren? Ein bisschen probieren, dann vielleicht bist du verliebt
Ja,
in Mohn. Probieren. อาจจะชอบก็ได้ ไหน
Das schmeckt nach gar nichts.
Schmeckt nach Sand.
<laughs>
น้องซาร่าบอกเหมือนเคี้ยวทราย
Warte mal.
Woher weißt du, wie Sand schmeckt?
Hm.
Sarah, hast du ein Geheimnis?
Hast du ein geheimes Hobby?
Okay. Ich habe schon mal satt gegessen.
Ich glaube, ich esse nur Soße.
Das sieht aus, als hätte es
Gerade im <clears throat> Monddusche ist es
Munddusche. Und jetzt ist Soße Dusche. Willst du den Mund wieder? Was machst du? Na, am Mund, wieso zerdrückst du es?
Ja, es soll innen auch noch rein, dass die Soße saugen.
Das darf doch nicht eindrücken.
Einfach Soße
Wenn er dann mit
Muss das nur
saugen.
zwei.
klein schneiden, Fiona, sonst saugt er nicht.
so mit Messer und so, ihr seid eh Partner, oder?
<laughs> Nein.
Ich glaube, Sarah schafft nicht. Die andere.
Okay.
<laughs> งก
Kannst du später auch essen oder Abend?
แค่นี้ก็เยอะแล้วเนี่ย สรุปก็เหลือก้อนหนึ่งนะ ทำเป็นแบบนี่ก็จะกินนู่นก็จะกิน
Papa, das Mund fällt raus.
เพราะซาลาเปามันก้อนใหญ่
Ist die gleiche.
Die Ecke, nein, die Ecke da hinten, die Ecke da hinten, Papa.
Aber kein Füllung. Also bitte nicht spielen. เล่นอยู่ได้ทั้งพ่อทั้งลูก เลยไม่เอา
Ich habe mich so angestrengt.
Verdient.
Essen ไม่ต้องมัว โอเคค่ะโนแมนเขารอนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องขึ้นไปทำห้องน้องฟิวน่าต่อนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวนิดขอลากันไปก่อนละกันเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ